โรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 17 ตำบลไทรย้อย อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 229 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน โดยมีนายรอบสุขคำล่า ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนไทรย้อยพิทยาคมในปัจจุบัน ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนไทรย้อยพิทยาคมจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และหลักสูตรท้องถิ่น ให้นักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ตลอดจนประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ความเข้าใจ และความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง โดยโรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม มีแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นและแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในชุมชน ดังนี้ ฐานที่ 1 ฐานการเรียนรู้ศูนย์รีไซเคิลบ้านผารังหมี กระบวนการเรียนรู้ เรียนรู้วิธีแยกขยะในบ้าน วิธีลดขยะในบ้าน การแยกขยะทั้ง 4 ประเภท การจัดการขยะในชุมชน และการจัดการธนาคารขยะและศึกษาภูมิปัญญา จัดเป็นความรู้ความสามารถที่บรรพบุรุษได้สั่งสมมาจากการเรียนรู้ ค้นคว้า ทดลอง ปฏิบัติจริง และพัฒนาปรับปรุงจนสามารถรวบรวมความรู้นั้นๆ ให้เป็นระบบแบบแผน ยึดถือปฏิบัติถ่ายทอดสืบต่อกันมาไม่ขาดสาย เพื่อพัฒนาวิถีชีวิตให้สามารถอยู่รอดและสอดคล้องกับสภาพแวดล้อม จุดประสงค์ของการจัดการเรียนการสอน K อธิบายเกี่ยวกับความหมายของภูมิปัญญาไทยและการบริหารจัดการขยะทั้งต้นทาง กลางทาง และปลายทาง P วิเคราะห์เกี่ยวกับความหมายของภูมิปัญญาไทย และการแก้ไขปัญหาของขยะโดยการมีส่วนร่วมของทุกคนในชุมชนและภาคีเครือข่าย A เห็นความสำคัญของการศึกษาเกี่ยวกับภูมิปัญญาไทย และการนำรูปแบบแนวคิดที่ได้ไปปรับใช้กับปัญหาในชุมชนของตนเองได้ ผลที่เกิดกับผู้เรียน 1. ผู้เรียนได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ในชุมชนบ้านผารังหมี และการบูรณาการความรู้ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และสร้างสรรค์สื่อเทคโนโลยีร่วมกับการใช้แหล่งเรียนรู้และวิทยากรในท้องถิ่น 2. ผู้เรียนมีชีวิตอยู่อย่างพอเพียง สมดุล ใช้ทรัพยากรและทรัพย์สินต่างๆ ของทั้งตนเองและของส่วนรวมอย่างประหยัดคุ้มค่าและเก็บรักษาเพื่อใช้ประโยชน์
อ้าวอย่างน้อยๆเราต้องเคยอบรมผ่านการอบรมกันมาบ้าง แล้วก็เคยเจอกันมา บ้านอยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่ขออนุญาตสอบถามอย่างนี้ครับ ขยะมีกี่ประเภท
ฐานที่ 2 ฐานการเรียนรู้ข้าวกล้องหอมมะลิ กระบวนการเรียนรู้ ศึกษาแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นตามกระบวนการปลูกข้าวหอมมะลิที่นิยมปลูกในช่วงฤดูนาปี โดยจะเริ่มในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม ในระยะหว่านกล้า และจะเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม จุดประสงค์การเรียนการสอน K อธิบายบทบาทของภาคประชาชนในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยในการคิดค้นสายพันธุ์บริสุทธิ์และการพัฒนาผลผลิตให้ได้ข้าวหอมมะลิ P วิเคราะห์เอกลักษณ์เฉพาะของข้าวหอมมะลิ A เห็นคุณค่าและความสำคัญในการอนุรักษ์พันธุ์ข้าวหอมมะลิ ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ในชุมชนบ้านผารังหมี และการบูรณาการความรู้ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และสร้างสรรค์สื่อเทคโนโลยี ร่วมกับการใช้แหล่งเรียนรู้และวิทยากรในท้องถิ่น ฐานที่ 3 ฐานการเรียนรู้ การแปรรูปมะม่วง กระบวนการเรียนรู้ การศึกษาแหล่งเรียนรู้การแปรรูปอาหารไทย เป็นภูมิปัญญาที่เกิดจากวิถีการดำรงชีวิตของบรรพบุรุษไทยในแต่ละท้องถิ่น มีความแตกต่างกันตามลักษณะของทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่น คติความเชื่อ และอิทธิพลที่ได้จากวัฒนธรรมกลุ่มคนต่างชาติ ทำให้อาหารไทยมีความหลากหลาย และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่สำคัญของวัฒนธรรมไทย จุดประสงค์ของการเรียนการสอน K อธิบายสาขาของภูมิปัญญาในด้านอาหาร P วิเคราะห์และจำแนกลักษณะของภูมิปัญญาด้านอาหาร A เห็นคุณค่าของภูมิปัญญาไทยที่ทรงคุณค่าทางวัฒนธรรม เกิดความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของตนเอง ฐานที่ 4 ฐานการเรียนรู้ศาลเจ้าพ่อร่มขาว กระบวนการเรียนรู้ การเย็บขันห้าเป็นหนึ่งในเครื่องสักการะบูชาแบบอีสาน คือการนำเทียนและดอกไม้จำนวน 5 คู่มาวางบนภาชนะ เช่น ขัน จาน หรือพาน ที่พบเห็นบ่อยจะใช้เพื่อการกราบไหว้บูชา สื่อถึงความเคารพ ความนอบน้อม โดยดอกไม้ที่ใช้ทำขันห้า นิยมใช้เป็นดอกไม้สีขาว เพื่อแสดงถึงความบริสุทธิ์ และเพื่อเป็นการขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บ่งบอกถึงวัฒนธรรมประเพณีของชุมชนบ้านผารังหมี จุดประสงค์การจัดการเรียนการสอน K อธิบายถึงความสำคัญของเวลาในการศึกษาประวัติศาสตร์ และเวลากับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของศาลเจ้าพ่อร่มขาว P วิเคราะห์เกี่ยวกับความสำคัญของเวลาในการศึกษาประวัติศาสตร์และเวลากับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของศาลเจ้าพ่อร่มขาว A ตระหนักถึงความสำคัญของเวลาในการศึกษาประวัติศาสตร์และเวลากับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของศาลเจ้าพ่อร่มขาว ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ในชุมชนบ้านผารังหมี และการบูรณาการความรู้ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และสร้างสรรค์สื่อเทคโนโลยี ร่วมกับการใช้แหล่งเรียนรู้และวิทยากรในท้องถิ่น ฐานที่ 5 ฐานการเรียนรู้การทอผ้ามัดหมี่ กระบวนการเรียนรู้ ผู้เรียนจะได้ศึกษาเริ่มต้นจากการนำผ้ามัดหมี่มัดเป็นปล้องๆด้วยปอ มัดตามลวดลายต่างๆ แล้วนำไปย้อม จากนั้นนำไปใส่กรงปั่นเป็นลูก ร้อยเรียงกันตามลูก เวลาทอจะทอตามลูกก็จะได้ผ้าลวดลายต่างๆ อาทิเช่น ลายเฟื่องฟ้า ลายดอกจัน ลายเกี้ยวขอ ลายต้นสน ลายมะม่วง และลายช่อมะปราง ซึ่งเป็นลายที่ขายดีที่สุด เพราะมีความสวยงามเป็นช่อมะปราง และเป็นลายประจำอำเภอเนินมะปราง จุดประสงค์การเรียนการสอน K วิเคราะห์ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยด้านขนบธรรมเนียมประเพณีและอิทธิพลต่อการพัฒนาชาติไทยการทอผ้ามัดหมี่ P พัฒนาตนในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยด้านขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยการทอผ้ามัดหมี่ A ชื่นชมภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยด้านขนบธรรมเนียมประเพณีไทยการทอผ้ามัดหมี่ ฐานที่ 6 ฐานการเรียนรู้ผ้าขาวม้าแปลงร่าง กระบวนการเรียนรู้ เรียนรู้ที่มาและฝึกปฏิบัติการนำผ้าขาวม้ามาประดิษฐ์เป็นพวงกุญแจที่คาดผมและกระเป๋าสตางค์ จุดประสงค์การเรียนการสอน K วิเคราะห์ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยด้านขนบธรรมเนียมประเพณี และอิทธิพลต่อการพัฒนาชาติไทยของผ้าขาวม้า P ปฏิบัติตนในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยด้านขนบธรรมเนียมประเพณีไทยของผ้าขาวม้า A ชื่นชมภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยด้านขนบธรรมเนียมประเพณีไทยของผ้าขาวม้า ฐานที่ 7 ฐานการเรียนรู้การทอเสื่อกก กระบวนการเรียนรู้ เรียนรู้ขั้นตอนการทำโดยการนำเอาต้นกกมาตัดดอกออก แล้วนำมาผ่าตามยาว 2-3 ส่วน จากนั้นนำไปตากแดดให้แห้งประมาณ 3-4 วัน ขั้นตอนต่อมาเลือกกกที่แห้งแล้วนำมาย้อมสี เมื่อได้สีตามที่ต้องการ ก็นำเชือกไนล่อนมาสอดเข้ารูฝืม และนำกกมาสอด แล้วทอตามลายที่ต้องการ ซึ่งหนึ่งผืนจะใช้เวลาในการทอประมาณ 2 วัน ลายที่ทอจะมีทั้งลายขิด ลายหัวใจ ลายดอกแก้ว โดยราคาค่าเสื่อจะอยู่ที่ประมาณผืนละ 500-700 บาท จุดประสงค์การเรียนการสอน K วิเคราะห์ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยด้านขนบธรรมเนียมประเพณี และอิทธิพลต่อการพัฒนาชาติไทยการทอเสื่อกก P พัฒนาตนในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยด้านขนบธรรมเนียมประเพณีไทยการทอเสื่อกก A ชื่นชมภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยด้านขนบธรรมเนียมประเพณีไทยการทอเสื่อกก จากการที่โรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม ได้จัดการเรียนการสอนบูรณาการความรู้ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ร่วมกับการศึกษาแหล่งเรียนรู้และวิทยากรในท้องถิ่น เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในห้องเรียนอันกว้างใหญ่ ผ่านประสบการณ์ตรงจากสภาพจริงในวิถีชีวิต ส่งผลให้ผู้เรียนได้พัฒนาตามธรรมชาติและเต็มตามศักยภาพ มีความรู้ความสามารถ เกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่น ตลอดจนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างยั่งยืน